ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสวพเก้าหนึ่งค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่กองปราบปรามนะ วันนี้มีการจับกลุ่มนะคะ ยาเสียสาวนะคะ รวมถึงเซ็กทอยด้วย อันนี้ไม่กล้าจะจับเหมือนกัน อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรไม่แน่ใจ นะคะ แล้วแต่ว่าตรงข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นของกลางนะคะ ที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถตรวจยึดมาได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ ยาเสียสาวนะ อย่างที่บอกไปนะคะ จะเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยเนาะ เมื่อกี้ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็มีการสาธิตให้ดูแล้วนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังจะมีเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ หลากหลายประเภทเลยนะคะ เซ็กทอย อันนี้ก็ไม่กล้าจับเหมือนกัน แล้วก็จะมีกล่องๆแบบนี้ อันนี้คืออะไร <laughs> นะคะ ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยเดี๋ยวต้องออกอากาศได้ไหม หรือว่าจะต้องไปเบลอร์ด้วยนะคะ คุณผู้ฟังค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สามารถติดตามได้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดของสวพเก้าหนึ่งนะคะ จากในส่วนของเรื่องนี้นะคะ วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจค้นทั้งหมด หก จุดด้วยกัน เพื่อป้องกันในเรื่องของการที่จะก่อเหตุหลังวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ
ก็ผลการตรวจค้นทั้งหมด หก จุดนะครับ ในพื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครราชสีมานะครับ ก็พบว่าได้พบของกลาง แปดสิบ รายการจำนวนกว่า สองพัน กว่าชิ้นนะครับ ซึ่ง ในจำนวนนี้ก็จะมีบางส่วนที่ เป็นเรียกว่ายาเสียสาวนะครับ ซึ่งซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายนะครับ เราก็ อยากจะ กวาดล้างนะครับ ปราบปรามทั้งในโลกความจริงแล้วก็ในโลกออนไลน์ด้วยนะครับ
ก็บรรดาหนุ่มสาวมักจะลอยกระทงหลังจากลอยกระทงเสร็จก็จะไปปาร์ตี้ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในสถานบันเทิงหรือในสถานที่ส่วนตัวนะครับจนที่มา ซึ่งในสถานที่ดังกล่าวเนี่ยอาจเป็นช่องว่างให้ให้คนร้ายใช้โอกาสนี้นะครับใช้ยาเสียสาวนะครับก่ออาชญากรรมไม่ว่าจะเป็นต่อทรัพย์สินหรือต่อชีวิตร่างกายหรือว่าอาชญากรรมทางเพศนะครับ จึงเป็นที่มาของการระดมกวาดล้างในครั้งนี้นะครับโดย เมื่อได้รับคำสั่งเนี่ยไม่ได้มีการตรวจสอบเราปรากฏพบว่ามีการโฆษณาขาย ยาเสียสาว ยาปลุกเซ็ก สำหรับผู้หญิงและผู้ชายนะครับอย่างแพร่หลายอยู่ในโซเชียลมีเดีย นะครับเบื้องต้นก็ตามลิงก์ที่ส่งให้พี่น้องนักข่าวไปนะครับหลายตัวมีการโอ้อวดสรรพคุณว่าเมื่อหยดลงไปแล้วผู้หญิงจะเคลิ้มเกิดอารมณ์ทางเพศมีสารคัดหลั่งออกมามากปกติมีเพศสัมพันธ์เสร็จได้มากกว่าหลายครั้งปกติ ตื่นขึ้นมาแล้วจำอะไรไม่ได้นะครับเมื่อตรวจสอบพบแล้วว่ามีการกระทำความผิดในลักษณะดังกล่าวจริงนะครับก็ได้มีการตรวจสอบถึงแหล่งที่มาและแหล่งเก็บแหล่งกระจายสินค้าดังกล่าวนะครับจนเป็นที่มาของการขอหมายค้นในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบหก ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปคบและสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับได้นำหมายศาลเข้าตรวจค้นในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครราชสีมารวมทั้งหกจุดนะครับมีการตรวจยึดของกลางกว่าแปดสิบรายการนะครับเป็นยาปลุกเซ็กหรือยาเสียสาวจำนวนหนึ่งร้อยหกชิ้นยาเสริมสมรรถภาพทางเพศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ชิ้นผลิตภัณฑ์สำหรับกระตุ้นความรู้สึกทางเพศจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบเก้าชิ้น ผลิตภัณฑ์ที่ต้องสงสัยว่าเป็นยาเสพติดประเภทสารระเหยหรือตัว popper จำนวนสองร้อยยี่สิบขวดเซ็กทอยรูปร่างต่างๆและถุงยางอนามัยชนิดต่างๆอีกสี่ร้อยเจ็ดสิบชิ้น ในส่วนของยาเสียสาวขอเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าคำว่ายาเสียสาวเนี่ย ไม่มีบัญญัติไว้ในทางการแพทย์และไม่มีบัญญัติไว้ในกฎหมายนะครับยาเสียสาวคือสารเคมีที่ถูกนำมาใช้ในทางที่ผิดนะครับโดยผู้ประสงค์ร้ายใช้กับเหยื่อนะครับเราจัดเป็นสามกลุ่มก็คือกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ใช้รักษาโรคได้จริงในทางการแพทย์นะครับกลุ่มที่สองคือสารเคมีที่เอามาใช้ในทางที่ผิดและกลุ่มที่สามเนี่ยจะเป็นสารเสพติดหรือวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทในตัวของมันเอง ตามสื่อเนี่ยเราจะพบยาเสียสาวเนี่ยที่คุ้นชื่อกันนะครับอยู่ บ้างนะครับเช่นมิดาโซแลมอัลปราโซแลม ฟลูไนไนอาซิแพมนะครับ จี เอช บี เคตามีนหรือว่ายาเคนะครับซึ่งฤทธิ์ของยาเหล่านี้จะไปกด กดการอาจจะไปรบกวนการทำงานของสมองทำให้มึนงงง่วงซึมและจำอะไรไม่ได้เป็นการชั่วขณะถ้ามีการ ใช้ในปริมาณที่มาก เกินไปหรือใช้คู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็ยิ่งส่งผลรุนแรง นะครับในบางรายเนี่ย มีการเสียชีวิตได้ถ้ารับในปริมาณ มากเกินไปนะครับ เบื้องต้นนะครับในเคสนี้มีการดำเนินคดีกับตัวผู้ต้องหาไปทั้งหมดสามรายนะครับเป็นการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกับ คนแรกนะครับ นายอิสระพงศ์อายุยี่สิบปียี่สิบหกปีนายบุญอายุสามสิบเอ็ดปีและนายพัทยาอายุสามสิบปีในความผิดฐานขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่รับอนุญาตและขายยาที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนตำรับยาโดยผู้ต้องหาทั้งสามคนนี้ให้การรับสารภาพนะครับโดยให้รายละเอียดในชั้นสอบสวนว่าที่มาที่ไปเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เป็นเด็กวิ่งรับส่งสินค้าประเภทนี้อยู่ พอเจอช่วงโควิดนะครับไม่สามารถจะวิ่งขายได้ก็เลยมาเปิดร้านออนไลน์ขายกระทำการกระทำความผิดในลักษณะนี้มาประมาณ หนึ่งถึงสาม ปีที่มาที่ไปของของนะครับจากการสืบสวนเบื้องต้นนะครับมาจากแหล่งที่มาภายในประเทศนะครับเชื่อว่ามาจากย่าน สุขุมวิทครับ เบื้องต้นการกระทำความผิดของกลุ่มผู้ต้องหานะครับเป็นความผิดตามพรบยานะครับฐานขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่รับอนุญาตระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทฐานขายยาที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนตำรับยาระวางโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท พระราชบัญญัติเครื่องมือแพทย์ขายเครื่องมือแพทย์โดยที่ไม่ได้รับใบจดแจ้งต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทกรณีเซ็กทอยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานขายวัตถุหรือสิ่งลามกต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทโดยผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะ ยาเสียสาวเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของ ใสไม่มีกลิ่นและเป็นของเหลวนะครับซึ่งหยดลงไปในน้ำหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะไม่เห็นความแตกต่างเลย
ที่สำคัญอีกอย่างคือยาพวกนี้ ไม่มีทางได้อย.แน่นอนนะครับมัน มันก็คือหนึ่งคือไม่มีประสิทธิภาพจริงสองไม่รู้เป็นอันตรายหรือเปล่านะครับเพราะว่า สารเคพอไม่ผ่านอย.เนี่ยสารเคมีต่างๆที่ใช้ในตัวยาก็ไม่ได้มีการถูกตรวจสอบเลยอาจจะใช้ยาที่เป็นอันตรายต่อชีวิต ต่อร่างต่อชีวิตร่างกายทั้งหมดนะครับซึ่ง เรียนว่าทั้งคนขายและคนซื้อเนี่ย ไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวอย่างยิ่งนะครับทางทางตำรวจสอบสวนกลางจะจะเพิ่มมาตรการเข้มข้นในการในการตรวจสอบล่อซื้อนะครับแล้วก็ดำเนินคดี
อยากให้คุณหมอเน้นย้ำในส่วนของคนที่อาจจะไปเที่ยว แล้วก็ โดนหยอดยาตัวนี้ในเครื่องดื่มอะค่ะว่าให้ดูแลสังเกตตัวเองยังไงว่ามันจะเกิดอาการฉับพลันทันทีกับร่างกายของตัวเองอะค่ะ
ก็ในส่วนนี้นะคะก็ต้องระวังนะคะก็เวลาเราไปเที่ยวอะไรเนี่ยค่ะก็อย่าไป เอ่อปล่อยให้เครื่องดื่มโดยที่เป็นคนแปลกหน้าหรือเดินออกไปนะคะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า เอออะไรจะเกิดขึ้นได้บ้างนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเขาใส่ไปเกินขนาด เราเกิดเป็นยาจริงๆนะคะเราก็ ไปมากกว่าที่จะอยู่ในระดับที่ปลอดภัยเราก็อาจจะฟุบไปเลยหลับไม่รู้ตัวก็ได้อันนี้ก็จึงเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังค่ะเพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับเราวันไหนก็ได้ค่ะ
ก็บอกไม่ถูกเลยว่าข้างในคืออะไรนะครับจะมีผลอะไรยังไงบ้างจะมีผลอย่างที่เขาโฆษณาจริงหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะครับแล้วก็มีสารอันตรายหรือไม่ก็ยังไม่ได้ทราบเพราะว่าไม่เคยผ่านการตรวจสอบที่ใดมาเลยนะครับก็เรียนว่าพยายาม หลีกเลี่ยงนะครับการไป สั่งซื้อหรือหรือหรือแก้วของเราอะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงเพราะว่าอันนี้เป็นสารที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าถ้าเราปล่อยโอกาสให้ คนร้ายนะครับมามาทำอะไรกับแก้วเราหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็อันตรายถือเป็นอันตรายมากนะครับ ครับ ถ้าใส่โค้กนี่น่าจะยิ่งหนักกว่าเดิมก็ไม่ไม่มีทางรู้ว่าจะโค้กหรือจะแอลกอฮอล์อะไรต่างๆเนี่ยก็ขนาดขนาดแก้วน้ำเปล่ายังไม่มีสีไม่มีกลิ่นเลยนะครับ ก็มีหลายประเภทนะครับอย่างที่ได้อ่านให้ฟังเมื่อกี้นะครับมีมียาอย่างอื่นก็จะมีนะพวกยาตระกูลที่เป็นปลุก ปลุกเซ็กส์ของผู้ชายอะไรก็จะมีขายอยู่ด้วยซึ่งไม่มีอย.เหมือนกันนะครับคือคือถึงแม้จะไม่ใช่ยาเสียสาว แต่เป็นยาของของปลุกเซ็กของผู้ชายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือจะเป็นแม้กระทั่งถุงยางอนามัยที่ไม่มีอย.นะครับ ทางทางตำรวจสอบสวนกลางและทางอย.ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเมื่อไม่ผ่านการตรวจสอบเช็คคุณภาพนะครับก็อาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเราได้นะครับฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายไม่ไม่ยินยอมเนี่ยไงก็โดนข้อหา กระทำชำเราการข่มขืนการอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเขาถ้าเขาไม่ยอมไปโดนหมดอยู่แล้วไม่ว่าจะไม่ว่าด้วยแอลกอฮอล์ยังโดนเลยครับก็ ครับไม่ไม่ต้องถึงกับยาก็โดนแต่ยานี่โดนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะยานอนหลับหรือยาอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้า ฝ่ายตรงข้ามไม่ยินยอมก็ถือว่าโดนดำเนินคดีนะครับ